ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน อานิสงส์การให้ธรรมะเป็นธรรมทาน เหตุที่พระบรมศาสดาตรัสรับรองธรรมทานว่าเป็นเลิศกว่าทานทั้งปวงก็เพราะการที่มนุษย์จะหลุดพ้นจากเครื่องร้อยรัดคือก้าวล่วงจากความทุกข์จากวัฏฏะไปได้นั้น ย่อมต้องอาศัยธรรมทานที่จะช่วยบอกกล่าวให้เข้าใจแจ่มแจ้งว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีทำแล้วเป็นบุญกุศล หรือสิ่งใดเป็นสิ่งชั่วทำแล้วเกิดอกุศลเป็นทุกข์เป็นโทษเพราะการที่บุคคลจะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ได้ต้องอาศัยการให้ธรรมทานทั้งสิ้น ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายสามารถให้ธรรมะเป็นทานด้วยตัวเองได้ง่ายๆด้วยการแบ่งปันหรือแชร์เรื่องราวธรรมะต่างๆที่เป็นภาพนิ่งหรือเป็นวิดีโอธรรมะให้กับผู้อื่นได้รับชมและรับฟังกัน หรือจะเป็นการให้หนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์ต่างๆเป็นการสนับสนุนให้ผู้อื่นได้สวดมนต์และได้อ่านแง่คิดคติสอนใจต่างๆเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันดูแลเอื้ออาทรกันภายในสังคมต่างๆ การให้ธรรมทานสามารถให้ได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการพูดการเขียนการสื่อสารตามแหล่งโซเชียลต่างๆในทุกๆแพลตฟอร์ม ก็จะได้รับอานิสงส์จากการให้ธรรมะเป็นธรรมทานเช่นกัน ส่วนอานิสงส์การให้ธรรมะเป็นธรรมทานจะมีด้วยกันหลายประการแต่พอจะสรุปได้หลักๆหกประการด้วยกันได้แก่ ประการที่หนึ่ง การเป็นผู้ให้ย่อมก่อให้เกิดความสุขเกิดความสบายใจ ยกตัวอย่างเช่นหากพบเจอคนที่กำลังมีความทุกข์อยู่เราไปแนะนำให้คำปรึกษาให้ธรรมะเป็นธรรมทานจนเขาเข้าใจ และพ้นทุกข์ได้เราก็จะได้บุญได้รับความสุขเช่นกัน ประการที่สองเมื่อตายไปแล้วถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกจะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเพราะได้ให้ทานปัญญาบารมีให้แสงสว่างแก่ผู้อื่นนั่นเอง ประการที่สามเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและอมนุษย์ทั้งหลาย ประการที่สี่เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เนื่องจากมีจิตที่เป็นกุศล จะไม่ไปตกในอบายภูมิหรือตกนรกนั่นเอง ประการที่ห้าเป็นที่รักใคร่ของมนุษย์ทั้งหลาย เพราะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อผู้อื่นให้ความช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับผู้อื่นนั่นเอง ประการที่หกเกิดดวงตาเห็นธรรม จะเห็นทางที่สงบเห็นหนทางไปนิพพานได้โดยง่าย และเข้าใจอย่างลึกซึ้งภายในจิตใจของตนเองได้พัฒนาจิตวิญญาณและยกระดับจิตใจของตนเองให้สูงขึ้นนั่นเอง